สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ เทพประจำตัวนะคะ เทพพยดาทั้งหลายนะคะ ในวันแห่งความรักนะคะ แอดก็สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านหมานทุกท่านเฮงทุกท่านปังนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอให้หมดหนี้หมดสินนะคะ แตกสามตัวตรงไปหวยไหนก็ดีนะคะ ไปตัวไหนก็ดีนะคะ จิ้มตัวไหนก็ขอให้ได้นะคะสามตัวตรงสี่ตัวนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ เปิดทางโชคทางลาภนะคะ เอาความมั่งมีนะคะ เอาความรวยนะคะ มารับเอาความหมานความเฮงความปังความรวยนะคะ ทุกคนของทางช่องเด้อ เปิดทางรวยนะคะ ทุกคนมาเปิดทางรวยกันนะคะ มารับเอาความรวยกันนะคะ เอาสามตัวตรงนะคะ จะมาไหมนะคะสิบสี่กุมภานะคะ ทุกคน แอดก็สวัสดีวันแห่งความรักค่ะ Happy Valentine นะคะ ว้าย <laughs> วัยสรุ่นขนาด อุ้ยเหียงเนาะเทียนคือเหียงมันเนี่ย วัยสรุ่นขนาดค่ะ แม่แม่อ่า Happy วันวาเลนไทน์นะคะ อ้าวสีมาก่อนเลยนะคะ เอ้า วันวาเลนไทน์สีมาก่อนเนาะ งวดก่อนนี่ก็ไปแตกนะคะ เจ้าที่เจ้าทางชอบแวะฮานอยค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปลาวพัฒนานะคะ ก็จะมีสาวนอยนะคะ สาวนอยมา ดักทางไว้ก่อนค่ะ แวะกินข้าวที่สาวนอยแล้วไม่ไปลาวเลยค่ะ ติดใจค่ะ นอนค้างคืนนะคะ นอนค้างคืนที่สาวนอยนะคะ เจ้าที่เอสนะคะ อ้าว ซอยลูกซอยหลานนี่เด้อจ้ะขอให้ลูกได้หมานขอให้ลูกได้เฮง ขอให้ลูกได้สามตัวตรงนะคะ จานฮานอยก็ดี ลาวพัฒนาก็ดีนะคะ แต่อยากขอลาวพัฒนาเนาะ มันเป็นหวยเดียวนะคะ ได้ก็คือได้นะคะ โอ้ย จะมีสักวันไหมเนาะลูกจะพา เอฟ ซี แตกสามตัวตรงนะคะ เลขธูปนะคะ โอ้ ไม่ให้สามตัวตรงลูกนานแล้วเด้ วันไหนเนาะจะให้นะคะ อ้าว วันนี้ล่ะค่ะ วันนี้นะคะ ลูกขอเด้อสามตัวตรงค่ะทุกคนสามตัวตรงค่ะ ลูกขอเด้อ <laughs> ช่วยมาโปรดมาผานลูกหน่อยเด้อ อ้าว เอฟ ซี เพิ่นสิเด้อโอ้ยเพิ่นตามเพิ่นก็สิได้หมานเด้จ้า เอาวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ จะมีตัวที่ เอฟ ซี เล็งไว้ไหมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะได้ตัวไหนเด็ดกันมาคะตัวไหนเด็ดกันมาเนาะโอ้เลข เลขเด่นล่างนะคะเด่นล่างเด่นล่างนี่ไปหลักสิบตลอดเลยเนาะแอดสังเกตนะคะ เด่นล่างนี่เข้าหลักสิบบ่อยๆเข้าหลักสิบสี่ห้างวดนี่เข้าหลักสิบนะคะ เออไอ้นี่นะคะทุกคนเลขมาต่ำค่ะงวดนี้ถือว่าต่ำ ถือว่าต่ำจะประกบสูงนะคะต่ำจะประกบสูงหรือว่าต่ำจะประกบต่ำกันเองนะคะ ถ้าเป็นล่างนะคะถ้าเป็นล่าง เรามาดูกันว่าต่ำจะประกบสูงหรือว่าต่ำจะประกบต่ำนะคะ มีแต่ ตัวสวยๆน่าลุ้นนะคะทุกคนโอ้ยแต่ว่า แต่ได้มันมีแต่ได้ทุกคน อ้าวสี่มาแล้วนะคะจะมีหนึ่งไหมเนาะจะมีหนึ่งหนูไหมเนาะนะคะ โอ้สี่ไหนเนาะค่ะ โอ้เจ้าที่เจ้าทางก็ให้แม่นๆแน่เฮ้ย แต่ส่วนมากเจ้าที่ไปหาหน่อยนะคะทุกคนลองจิ้มหาหน่อยไว้นะคะขีดการหาหน่อยกันใหญ่เลยโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นตามเพิ่นก็ได้หาหน่อยแอดก็ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วย เจ้าที่แวะกินข้าวที่สาวหน่อยแล้วไม่ไปต่อเลยค่ะสงสัยนอนค้างคืนงวดก่อน เอามาดูงวดนี้นะคะจะยังไงนะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะสวยทุกตัวนะคะทุกคน สิบสี่กุมภาพันธ์แอดว่าเขาไม่น่าจะ ไม่น่าจะมานะคะเพราะว่าเดาเอาวันนี้นะคะเพราะว่าโอ้คนก็เล็งเลขนี้ไว้เนาะ คนก็เล็งตัวนี้ไว้นะคะทุกคนเล็งตัวนี้ไว้นะคะสิบสี่กุมภานะคะเขาจะให้ออกว่าเนาะ เขาก็ต้องรู้ว่าคนจัดไว้นะคะ ไม่กล้าให้ออกแล้วแอดว่านะคะ แต่อาจจะขยับไม่ไกลหรือเปล่านะคะ เนาะขยับไม่ไกลไปจากสิบสี่กุมภา อ้าวสี่เก้า อ้าวสี่เก้ามีในระบบใครไหมคะทุกคน มาจังไดเนาะบาทนี่ หวยสวยอยู่เด้ค่ะสี่เก้า หวยมาจังไดเนาะ ได้เก้าแล้วล่ะค่ะนี่โอ้ อืม บ่แม่นสิเป็นสี่เก้าศูนย์นั่นบ่คะ สี่เก้าศูนย์นะคะมีช่วงหนึ่งนะคะแอดจับได้แต่สี่เก้าศูนย์ค่ะทุกคน อ้าวลูกขอสามตัวตรงเลยค่ะ เอา เอฟ ซี ได้ตัวไหนเด็ดๆมานะคะ งวดก่อนนี่แปดไม่มาเลยนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่แปดดังไม่มาแปดจะตามตูดไหมนะคะ งวดนี้ตัวไหนดังอีก เอฟ ซี บอกก็คงจะนี่แหละแอดวสันสิบสี่กุมภานี่แหละดังมากเลยแอดวสัน โอ้ยแม่นบ่ อืมตัวไหนเนาะลุ้นๆค่ะลุ้น สวยทุกตัวนะคะ สี่เก้าค่ะทุกคนตอนนี้สี่เก้าจะเบิ้ลจะหาไม่งวดก่อนนี่วันศุกร์นี่ค่ะออกศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะคะใช่ไหมคะ ศูนย์ห้าห้าเนาะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะคะออกเบิ้ลนะคะ วันนี้นะคะสำคัญได้นัดชี้ชะตาค่ะทุกคน สำคัญเลยค่ะนัดชี้ชะตาค่ะทุกคน นัดชี้ชะตานะคะว่ามันจะไปเอ่อไปไปไทยไหมนะคะ ไปไทยไหมส่วนมากตัวเด่นจะไปไทยนะคะแต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะเขาก็รู้เหมือนเรานี่แหละค่ะ <laughs> เขาก็ดักไว้เหมือนเรานี่แหละค่ะทุกคน อ้าวลองดูเด้อค่ะเปิดใจรับชมรับฟังนะคะแนวทางค่ะเน้นและย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเจอตัวที่ชอบตัวที่ตรงใจนะคะก็อัดเลยค่ะ เป็นยังไงเนาะเอางามๆมาให้ลูกให้หลานนี่เด้อโอ้ยจังได๋จังบ่มีหนึ่งจักตัวบาดห่วย เป็นตะคือบ่จ้ะ อืม เบิ้ลไหมเนาะวันนี้เบิ้ลไหมเนาะค่ะทุกคน แต่ดัก สายนอยนะคะสายนอยนี่ดักนอยไว้เลยนะคะทุกคนสายนอยนี่ดักนอยไว้เลยเด้อค่ะเพราะว่า โอ้เจ้าที่เจ้าทางแอดก็ชอบไปนอยเหลือเกินนะคะชอบค่ะเจ้าที่แอดชอบสาวนอยนะคะ ชอบสาวนอยเหลือเกินนะคะเจ้าที่แอด เพิ่นมักไปหานอยเด้เจ้าที่แอด แปดงวดก่อนไม่มาจะมางวดนี้หรือเปล่าเนาะ โอ้ยอยากมีตาทิพย์เด้จะให้ เอฟ ซี เม็ดเดียวนะคะทุกคนเม็ดเดียวแบบแม่นๆเข้าทุกงวดเนาะ อยากมีตาทิพย์เบิ่ง อืมกำลังเคลียร์ เออโอ้ สวยเลยทุกคน สี่เก้าแปดนะคะ โอ้ เลขสูงเลย โอ้ เลขมาสูงค่ะค่ะ สี่เก้าแปดนะคะ เลขพี่น้องนะคะ ทุกคน สี่เก้าแปด สี่หกแปดนะคะ สี่เก้าสาม สี่หกสามค่ะทุกคน อืม จัดไหมค่ะ สวยงามพระรามแปดนะคะ โอ้ สวยจัง สี่เก้าแปด สี่หกแปดนะคะ สี่เก้าแปด สี่หกแปดนะคะ สี่เก้าสาม สี่หกสามนะคะ ทุกคน เพราะว่า สามกับแปดเด้สามกับแปดแล้วก็หกกับเก้านะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้แปดกับสามนี่เอสตายบ่อยนะคะ โอ้ สวยงามพระรามแปดเอาไปลงฮานอยก่อนเลยนะคะสี่เก้าแปดโอ้เป็นตะมาแท้ค่ะ สวยสวยสวยจัดไปก่อนเลยนะคะ สายสายรอบโลกนะคะสี่เก้าแปดเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้เราได้สามตัวตรงกันเฮโยกช่องสักวันสักครั้งเนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวยทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะ เปิดโชคเปิดลาภรับเงินรับทองคืนนี้สามตัวตรงนะคะ ขอให้ได้กันนะคะ หมดหนี้หมดสินนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เป็น เอฟ ซี ช่องนี้มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สาธุ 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 รวยยกช่องเด้อมือแรง